ในคลิปนี้นะครับผมเราให้เด็กนะครับผมจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบ คนนะครับในการเล่น Minecraft นะครับแต่ว่า Minecraft ในวันนี้ที่ผมให้เด็กมาเล่นนะครับคือพวกคุณจะอยู่แค่แพนะครับผมกลางทะเลสาบอันน่ากลัวจริงมันทะเลแหละไม่ใช่ทะเลสาบแล้วล่ะเป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับเด็ก เจ็ดสิบ คนเขาจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ไปดูกันเลยครับไปเอาล่ะทุกคนภารกิจของทุกคนในวันนี้นะที่มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด เจ็ดสิบ คนใน map ที่มีชื่อว่า Raft Survival ที่แม่งไม่มีไม่มีบล็อกโผล่มาเพราะว่ามัน bug อะนะเอาล่ะในวันนี้ในเมื่อวันนี้บล็อกโผล่มาทุกคนต้องหาทางเอาตัวรอดกันเองนะครับผมนั่นก็คือว่าผมจะให้ทุกคนนะครับทำการเอาชีวิตรอดกันให้ได้นะครับแต่ พี วี พี จะ off นะครับผมนะคือถ้าเกิดคุณตายนะครับผมคุณจะกลายเป็นคุณจะกลายเป็น spectator ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าตายกันนะครับก็ give at all bread นะครับผมหกสิบสี่นะครับผมใช้เวลาคุณนะครับสิบห้านาทีในการหาของนะครับผมแล้วคุณต้องเอาตัวรอดกันให้ได้นะครับภารกิจเกมนี้คือ survival ครับผมเอามันก็ได้ให้ตัวเองรอดนะครับฉะนั้นก็ world border center world border set หนึ่งร้อยห้าสิบเอาละถึงเวลาเริ่มแล้วนะทุกคนความชิบหายกำลังมาใครที่ตายนะครับใครที่ตายนะครับเอาใครตายอ่ะเดี๋ยวมาเซิร์ฟเวอร์ทุกคนแล้วกันใครที่ตายนะครับผมจะถูกเอาออกทันทีนะครับพร้อมก็ไปเลยเอาละขอให้ทุกคนเอาตัวรอดให้ได้นะครับเอาตัวรอดกันให้ได้นะฮะเพราะโหมดนี้มันคือโหมดที่โหดร้ายมากๆนะจ๊ะ map Raft map Raft ที่ map มันพังเอาละคุณต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับถ้าใครตายนะครับผมถ้าใครตายนะครับอย่าลืมนะครับผมว่าถ้าเกิดใครตายนะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณต้องทำการจัดการอะไรใหม่ไปเลยครับเอาโอ๊กไปนะครับผมผมจะให้ทำการทุกคนเอา oak log ไปนะครับสิบสี่อันนะฮะไปหาทางเอาตัวรอดกันให้ได้นะครับใครที่ชนะนะครับเอาไปร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมนะทุนวันนี้คือสามร้อยนะครับไม่งั้นก็ไม่ไปตังซื้อของนะครับผมโอเคเรามาดูแต่ละคนคนนี้นี่เขารู้สึกว่าเขาน่าจะแบบว่าเริ่มสามารถ limit player ได้นะครับมีคนตายเพราะโดรนอีกแล้วนะครับผมพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะครับเพราะว่าคุณจะเจอศึกจากทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการปิดข้างบนก่อนแล้วกันนะฮะว่าข้างบนเนี่ยเราจะไม่ให้เราจะไม่ให้แบบว่ามาเยอะเกินไปแล้วกันนะฮะตรงนี้นะครับผม fill ลบแปดเจ็ดเราให้ถึงแค่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับแค่ความสูงหนึ่งหนึ่งเก้านะฮะหนึ่งหนึ่งเก้านะนะครับหนึ่งหนึ่งเก้านะฮะโอเคมาตอนนี้มีคนเริ่มตายกันเยอะแล้วนะครับผมระวังจมน้ำตายนะครับเพราะว่าข้างล่างมันอันตรายนะฮะโอเคแล้วก็ night vision ซะทุกคนจะได้เห็นกันตอนกลางคืนนะจ๊ะไปเพราะข้างล่างมันอันตรายว้าวเริ่มสร้างทุกคนเริ่มสร้างทุกอย่างเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้นะครับใครที่ว่ายน้ำอยู่นะครับผมก็เตรียมระวังรับแรงกระแทกความอันตรายได้เลยนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สิบสามนาทีแล้วนะครับผมใครอยู่ในน้ำมาเลยดีวะเอา guardian ดีกว่า guardian guardian ทุกคน guardian guardian ใครอยู่น้ำระวังนะครับ guardian เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ guardian เริ่มมาแล้วนะจ๊ะอยู่ใต้น้ำระวังไว้นะจ๊ะขอให้ทุกคนนะครับรีบขึ้นฝั่งนะครับผมภารกิจนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณต้องฆ่ากันในตอนสุดท้ายนะครับแต่พวกคุณต้องเอาตัวรอดกันช่วยกันก่อนนะครับผมนะฮะเพราะตอนนี้ guardian เริ่มมาแล้วดูดิว่าแต่ละคนจะทำอะไรกับการเอาตัวรอดในรอบนี้ตอนนี้มีคนตกรอบไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนแล้วนะครับหกคนนี่อยากกลับมามีชีวิตใหม่ไหมกลับมีชีวิตใหม่ไปอ่ะผมให้ผมให้โอกาสแล้วกันนะให้โอกาสกลับมามีชีวิตใหม่นะครับผมโอเคครับสิบสองนาทีนะครับผมพร้อมยังไงหนุ่มพร้อมยังไงหนุ่มเฮ้ย friendly friendly กูต่อยาวเลยว่ะ สองคนนี้ทำอะไรเนี่ยของครับของครับอ๋อของแล้วครับขอเพื่อนเลยครับแจกเดี๋ยวคนนี้เขาได้ซ้ำเพิ่มครับขอเพื่อนเลยครับขอเพื่อนเลยครับผมขอเพื่อนเลยนะครับนะอยากเกิดใหม่ <laughs> มึงตายเพราะอะไรกันเนี่ยนะนะอ่า game mode survival ไป game mode survival อยากเกิดใหม่ครับให้เกิดครับผมแต่ถ้าเกิดหลังสิบนาทีคือไม่ให้เกิดใหม่แล้วนะจ๊ะหลังสิบนาทีคือทุกคนน่าจะเพียบพร้อมหมดแล้วน่าจะไม่มีอะไรที่ฆ่าพวกคุณได้แล้วเอาวะเอาวะเอาวะทุกคนมีอาหารจำกัดครับชิโดขอเพื่อนเลยชิโดขอเพื่อนเลยชิโดขอเพื่อนเลยมึงตายอ่ะต้องขอเพื่อนอ่ะเอาวะเอาวะเอาวะไอพวกไอพวกปลาเริ่มยิงมาแล้วถ้าอยู่ถ้าอยู่แค่ตรงน้ำนี่มีโอกาสตายสูงนะครับอยู่แค่ตรงน้ำมีโอกาสตายสูงนะฮะพวกปลาเริ่มยิงมาแล้วนะครับ เออมองคืนโทษ เอ็น บี เอ็น วี เอ็น วี เอ็น วี ทุกคนยังทุกคนมองคืนได้ยังอันนี้รู้สึกว่าเริ่มทำเป็นการต่อบันไดนะครับต่อบันไดขึ้นมานะฮะเอาเอานี่ไปแล้วกันนะเผื่ออยากทำอะไรใคร <laughs> เอาไปสองอันแล้วกันนะมีคนลงมาตรง command block ไหนใครไปตรง command block ใครไปใต้ใครสั่งให้สอนให้มึงไปใต้ดินกันอ๋อกูรู้แล้วว่าทำไมผมรู้แล้วว่าทำไมระบบมันถึงพังคนไปเล่น command block เล่นนี่เองกูรู้แล้วระบบมันพังเพราะอย่างนี้แหละชิบหายไอ้ระบบมันน่ะระบบระบบไอ้ของที่มันพังอะเพราะว่าอันนี้แหละมีคนไปเล่น command block โอ้โหเขาเล่น command block จริงด้วย เอาไงดีชิบหายแล้ว เฮ้ยขึ้นบนครับขึ้นบนครับข้างล่างกูไม่อยู่กูให้บุ้มอยู่ข้างบน พวกมึงเล่นแบบลับมึงจะไปอยู่ข้างล่างไม่ได้ไปข้างบนเร็วว่าไปข้างบนเลยว่าไปข้างบนเอาละไปข้างบนไปข้างบนแบบลับไม่ได้อยู่ข้างล่างนะจ๊ะไปข้างบนจ้ะไปข้างบนให้เวลานะครับใครไม่ขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะภายในอีกหนึ่งนาทีนะครับผมเราทับ fill นะฮะ fill bedrock แล้วนะครับ fill bedrock แล้วนะครับผมเอาล่ะนับต่อเวลานะอ่าข้างบนนี่รู้สึกว่าของมันเริ่มดีกันทุกคนแล้วนะเนี่ยเอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องแจกของแล้วนะครับผมในการที่พวกคุณจะเอาไปใช้งานนะครับว่าคุณอยากใช้งานแล้วก็เอาไปใช้นะฮะของไปครับของไปของไปของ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 เอาล่ะแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดตายตอนนี้นะครับผมคุณจะกลายเป็นศพทันทีเลยนะฮะเพราะว่ามันคือ hardcore mode ปลอมนะครับผมนะของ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 ไปไปไปของแบ่งกันด้วยครับแบ่งกันด้วยครับของของนี่เป็นไงอะโตเอาว่ะเอาว่ะของครับของของไปเลยครับของไปเลยครับใครไม่ได้ของนะครับผมขอเพื่อนนะฮะคำพูดเดิมนะครับมันมีคนได้แล้วก็มีคนไม่ได้นะครับผมไม่ได้ให้ทุกคนนะจ๊ะเอาไปเลยเอาว่ะนี่คือการที่แต่ละคนนี่เริ่มเอาชีวิตรอดเป็นแพนะครับไม่ไม่เห็นเหมือนตอนกูสร้างเลยพวกมึงสร้างนี่สร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย <laughs> ยับเยินไปหมดเลยวะเอาล่ะทุกคนผมไม่เลยจะบอกนะครับมันเหลือแค่ห้านาทีแล้วนะครับเราทำการเปิด พี วี พี on นะฮะ พี วี พี on นั้นมีความหมายว่า พี วี พี on มีความหมายว่าอะไรจ๊ะ พี วี พี on มีความหมายว่าอะไรจ๊ะมีความหมายว่าใครที่ตายนะครับก็ลาก่อนนะจ๊ะไป เอาอะเดี๋ยวเริ่มเริ่มบ้านป่าเมืองเถื่อนแล้ววะตอนนี้รู้สึกว่าการเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคนเริ่มฆ่ากันเยอะนะฮะโอ้โหโอ้มีคนมีของเพชรไล่ฆ่าคนแล้วผายแล้วเอาวะดูที่ของของข้างล่างก็จะมีซอมบี้น้ำมาคอยไล่กินแล้วด้วยนะฮะพยายามไม่ตกน้ำนะครับตกน้ำปุ๊บก็คือพวกซอมบี้น้ำหรือว่าอะไรพวกนี้ไล่กินเราเลยนะครับไอ้พูดมากอย่างว่าเราเนี่ยเดนเกิดใส่กูต้องมิวมึงแล้วล่ะเอาล่ะ night vision ไปแล้วนะ night vision ไปแล้วนะเอาล่ะขอทางหาทางตัวรอดเองแล้วกันนะจ๊ะสู้ๆนะทุกคนนะนี่ข้างล่างนี่ก็มีแต่ฝูงซอมบี้น้ำเลยข้างบนนี่ถ้าเกิดมึงทะเลาะกันเมื่อไหร่คือจบเกมนะบอกให้วันนี้มีคนตีกันไหม <laughs> เร็วเบนมึงทำขอเพชรจะตายเอออะไรหรออะไรหรอเอาดีไปเอาดีไปเอาดีไปสู้ๆนะทุกคนนะทำในสิ่งที่นายควรทำช่วยโลกใบนี้ไว้เอาละสี่นาทีช่วยโลกใบนี้ไว้เร็วโลกใบนี้มันกำลังจะพังแล้วข้างข้างบนนี่โว้ข้างบนแม่งเริ่มนั่นแล้วเริ่มมีการกบฏกันแล้วว่ะจากอีกซังโอ้นายเป็นคนกบฏเพื่อนนายเป็นคนที่ดีมากเอาไปอีกเอาไปซะสิ่งนี้จะช่วยนายในการกำจัดพวกกระจอกได้อีกข้างหลังข้างหลังมึงอะอีกไม่อีก ตายโอ้พระเจ้าช่วยมีคนตายไม่นะโอ้โหทำไมผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงพวก monster เต็มเลยวะโอ้แล้วเออว่ามัน ping มัน ping โอเคหวังว่าน่าจะหาย lag ขึ้นเยอะเลยโอเค ping ตายอ่ะมีคน ping ตายใช่ไหม ping ตายก็ถือว่ารู้จักปะเกม Minecraft ใช้ดวงอ่ะเกม Minecraft ไม่ได้มันไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยไม่ใช้ดวงนะไม่ใช้ดวงบอกแล้วเกม Minecraft ไม่ใช้ดวง night vision ให้ไปแล้วนะครับ night vision ให้ไปแล้วนะฮะนี่เอา add-on เนี่ยใครไม่ได้เนี่ยแปลกแล้วล่ะเกมเกม Minecraft ใช้ดวงครับ alone ครับกูพูดไปคำนี้เลยนะฮะเฮ้ยคนนี้นี่อยู่คนเดียวเลยแล้วเราเนี่ยฮะฮันแน่ อยากแกล้งคนหรือเปล่าดีไปเลยฮันแน่ไปเลยว้าวตึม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 เอาไปขวานไม้โง่ๆจะพักจะผมขอเพชรแต่ผมตายฟาดคอแหละเฮ้ยนายน่ะฉันจะให้ของนายนะเอาไปเลยดาบไม้ โอ้ไม่ไม่ อู้ยเอมจีรอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ็มจีเป็นว่ะคนนี้เชี่ยมันจะเฉียบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ็มจีเป็นว่ะกูจะให้ตัวอุปกรณ์ในการเอาตัวรอดมึงนะเอาไปเลยบล็อกเพชรสี่บล็อกว้าวเอาละ อี เอ็กซ์ พี ใช่ของมึงนะ อี เอ็กซ์ พี ไปบันไดอันหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ตอนนี้นะครับคนข้างเหมือนตอนนี้แบ่งชนชั้นกันแล้วนะครับคนข้างบนนี่กลายเป็นมีแต่พวก full เพชรนะฮะส่วนคนข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่าคนธรรมดานะครับที่กำลังพายเรือหนีกันอยู่นะครับผมนะโอ้โหมีคนมีการฆ่ากันแล้วมีการฆ่ากันแล้วทุกคนมีการฆ่ากันแล้วครับมีการฆ่ากันเกิดขึ้นแล้วครับผมฮู้ฮู้ฮู้ ตอนนี้คนอยู่ไหนก็บอกว่าเนี่ยเริ่มอยากรู้ละเป็นบอส spectator ดีกว่าข้างล่างมีใครไหมเนี่ยไม่น่ามีหรอกมั้งเออไม่มีไม่มีไม่มีข้างล่างไม่มีข้างล่างไม่มีอยู่ไหนกันนะทุกคนอะโอ้คนนี้นี่เคศึกคนไม่มีของเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะอันนี้ไปเลยนี่ไปเลยนี่ไปนี่ไปอันนี้ไปเลยอ้าวไม่มีใครเก็บเลยเหรอแอปเปิลทองนะเว้ยเอาไปเก็บกันแล้วแต่ตอนนี้เหลือคนแค่ไม่กี่คนละผมว่าต้อง border บีบแล้วว่ะ border set สามสิบในสามในร้อยห้าสิบแล้วกันไปเอ็มจีตาย what the fuck เฮ้ยคนนี้ครับเขากำลังมีความคิดหล่อเท่อยู่สวัสดี เฮ้ยเริ่มฟัดกันแล้วมาเริ่มฟัดข้างล่างเริ่มฟัดกันแล้วข้างล่างเริ่มฟัดกันแล้วข้างบนนะตอนนี้โดโฟกโดนโอ้กำลังสู้กับใครก็ไม่รู้นะครับที่โคตรโหดบูโตริโอนะฮะเอาว่ะเอลเอลโตริโนฟาดต่อเฮ้ยอันนี้มันเก่งว่ะใช้ประตูเป็นด้วยไอ้เชนเฮ้ยนั่นมันใช้ประตูเป็นใช้ใจของนายแล้วกันนะเอาไปเลยเอาสิ่งนี้ไปหมวกเต่าเพื่ออยากหายใจใต้น้ำขอโทษแล้วกันนะไปไปไปเฮ้ยมีคนมีคนตีอยู่ข้างบนมีคนตีอยู่ข้างบนว่าต้องเอาไม้ออกให้หมดแล้วรู้สึกว่าไม้นี่มันเป็นอะไรที่กะมากตอนนี้ไม้หายแล้วนะครับไม้หายแล้วนะครับเตรียมพร้อมนะครับผมเตรียมพร้อมแล้วนะฮะทุกอย่างมันจะเริ่มจบแล้วว้าวเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแน่ตอนนี้เหลือคนอีกแค่ไม่กี่คนนั่นแหละเหลือแค่ทั้งหมดไม่กี่คนจริงไม่กี่คนจริงอันนี้ยอมส่วนใหญ่สู้ใต้น้ำกันว่ะมีมีคนอยู่มีคนอยู่ใต้น้ำอย่างนี้เลยเหรอมึงใต้ไปปะเนี่ย ต้องต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยต้องปล่อยตัวใต้น้ำแล้ว guardian guardian เอา guardian มา guardian ธรรมดาไม่น่าได้ว่ะ Ender Guardian มันน่าจะโหดไปมันทำติดติด slow ด้วยทำไมเซิร์ฟมันเริ่ม lag วะเป็นไรเนี่ยมีคนยิงเซิร์ฟกูไปเนี่ยคนยิงเซิร์ฟกูไปเนี่ย guardian เซิร์ฟเออเซิร์ฟเหมือน lag อะเออว่ะเอาว่ะเอาผ่านแล้วคนนี้มาอย่างโหดสุดท้ายโดน lag ตายตอนนี้เหลือคนแค่ไม่กี่คนแล้วนะครับเหลือทั้งหมดแค่สี่คนแล้วนะฮะเอาตัวรอดนะครับผม
มันแหลกอะไรวะ
กูไม่รู้เออแม่ง
ติดตาย
lag แบบ lag ชิบหายเลย
กด respawn ไม่ได้เลย
เซิร์ฟคุณภาพต่ำต่ำฉันทำมาออกแล้วไม่รู้ว่ามัน
กระท่อมเหรอ
lag อะไรก็ไม่รู้อะแต่เซิร์ฟที่คุณภาพต่ำจริงเอาว่ะเอาว่ะสองคนนี้เริ่มตีกันแล้วสองคนนี้เริ่มตีกันแล้วอีกสองคนอยู่ไหนอะเหลือเหลืออีกสองคนอะ
อินโดพาให้ได้พานี้ให้ได้นายชนะ
มีคนอยู่ใต้ดินด้วยเหรอใต้ดินไม่น่ามีคนอยู่ปะใต้น้ำไม่น่ามีคนอยู่อยู่ข้างบนกันหมดแน่เลย
คนเดียว ใต้ดินมีใต้ดินมีใต้ดินเอ้ยใต้ดิน
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ตอนนี้เหลือแค่สามคนไว้เหลือแค่สามคนคือทิวเดอร์ที่แอบอยู่ใต้น้ำแล้วก็มีเชนที่กำลังตีกับแล้วก็เทพนนท์ที่กำลังแอบแอบกันอยู่ว่าต้องเอาไม้ออกให้หมดแล้วว่ะไม่งั้นมันทุกอย่างมันจะเริ่มแบบไม่มันละขอบคุณจ๊อบที่ตอบให้
มา พูดตั้งนานลืมเปิดไมค์ขอบคุณครับ
ไปไปไปเอาว่ะเอาว่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มตบกันแล้วเริ่มตบกันแล้วต่อยกันเลยต่อยกันเลยเออชาร์จไปหนึ่งทีไม่มีใครเห็นมึงเลยเนี่ยโอ้โหมึงจะ โอ พี ไปแล้วทิวเดอร์แต่รู้สึกว่ากูจะปล่อยมึงสบายอย่างนี้ไม่ได้แล้วว่ะทิวเดอร์นะเอาทิวเดอร์หายไปไหนแล้วอะขึ้นมาบนเรือแล้วว่ะขึ้นมาบนเรือแล้วว่ะขึ้นมาบนเรือแล้วว่ะเรือที่ติด bug เรือที่ติด bug นั่นเซิร์ฟคุณภาพเซิร์ฟคุณภาพติด bug เรือติด bug เรือ what the fuck เซิร์ฟคุณภาพเกินไปว่ะใช่เหรอเอาละเอาละเซิร์ฟคุณภาพของเรากำลังแสดงผลว่ามันดีแค่ไหน อันนี้ไม่มี phantom เหมือนนะยัง lag เลยนะไปเลยเจ้าเซิร์ฟคุณภาพสูงฉันเชื่อใจตัวนั้นนะเซิร์ฟคุณภาพสูงและเชนมันหายไปไหนนะเชนเชนอยู่นี่ทิวเดอร์ทิวเดอร์อยู่ใต้น้ำช่วง network เน่าเออวะน่าจะพังจริงเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยตีมันตีมันแต่ network ทุกคนนี่เน่าหมดเลยนะกด tab ไปดิกด tab คือแบบ ping ผมไม่งแค่สามขีดเองอะคือแม่งเน่าจริงอะโอ้น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ network network เซิร์ฟเวอร์น่าจะแบบกระโปกกระโปกเป็ดอยู่นะฮะถ่ายเดี๋ยวจบให้มันอันนี้จบให้มันตีกันเลยตีกันเลยตีกันเลยเอาล่ะ game rule นั่นแล้วกัน game rule natural regeneration false ไปครับจังหวะนี้ครับผมตอนนี้คือ regeneration เป็น false แล้วนะครับเหลือแค่ไม่กี่คนนะครับทั้งสามคนนี้นะครับต้องตบกันแล้วนะฮะถ้าไม่ตบกันจังหวะนี้ไม่มีใครรอดแล้วนะครับผมเอ้ยโดนปักเป้าไปคนหนึ่งเคเอ้ยเมียมันทองอ่ะไอเชนได้ของดีจากใครมาวะนั่นได้ของดีจากใครมาวะนั่นเอาล่ะเริ่มเริ่มไปไปช่วงนี้นี่ช่วงนี้ได้เกิดสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์มันพังนะครับในวันนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นที่เน็ตเซิร์ฟนะครับเน็ตเซิร์ฟมันกระโปกกระโปกเป็ดจริงๆนะครับหลุดแล้วเข้าไม่ได้นี้เปิด whitelist on นะครับกันคนเหลี่ยมนะครับผมนะเซิร์ฟมันเหลี่ยมเอาตายเฉย what the fuck is this มันมันมันเหี้ยนะเอาล่ะเดทิวเดอร์กับเดทิวเดอร์กับน้องเชนนะครับผมเชนมึงดูด้วยมึงจะทำได้ไหมเชนเถอะเว้ยกูหวังว่ามึงจะทำได้นะเอาว่ะตกไม่ตายเหลือเชนครับเชนนี่มึงเมียปะทองแกนเนี่ยปะทองแกนในเชนเมียปะทองแกนในเชนเฮ้ยเชนนะปะทองคือเต็มร้อยมากครับแต่ทิวเดอร์ดูไม่มีเลยเลยนะฮะถ้าเชนมึงฆ่าทิวเดอร์ไม่ได้นี่กูไม่รู้จะพูดเนี่ยแหละนะจะมึงจะกล้าเหมือนเซิร์ฟกูแล้วนะไปเลยเชนทำให้ทำให้ดูเหมือนว่ามึงเป็นราคาเซิร์ฟคุณภาพหน่อยไม่ใช่เซิร์ฟราคา สองพัน แต่คุณภาพ สองร้อย ไปเชนไปโอ้ยนี่อุดจังเลยนี่ก็อุดจังเลยโอ้โอ้โอ้นี่ก็ two box survival โอ้เอาวะตกไม่ตายโอ้เชนมึงเซิร์ฟจริงวะเนี่ยเอาวะโอ้ชาตินี้มึงจะวิ่งโอ้โอ้มึงจะวิ่งโอ้มึงจะวิ่งตีกันเจ็บไหมเนี่ยโอ้ตบเชนรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายกว่ารอบสุดท้ายโอ้ไม่ตายอีกเหรอโอ้ตายได้แล้วเอาวะทิวเดอร์นี่โดน guardian ไล่แดกนะฮะ guardian ไล่ยิงแล้วนะครับผมมีโลมาเอ้าจมน้ำตายเฉยสรุปเชนชนะนะครับจบครับผมโอ้เชนชนะได้สักทีไอ้เหี้ยนี่เป็นหน้าใหม่นะที่เราเจอเชนชนะนะครับแม่ก็ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับผมในการที่เอาทุกคนเอาเจ็ดสิบกว่าคนนะครับมารวมในเซิร์ฟเซิร์ฟเดียวนะฮะไม่รู้สึกได้เลยว่าแม่งยากชิบหายนะครับเชนเอาบัญชีมาส่งเบอร์วันนี้นี่แหละเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวทำ พับจี ให้นะจ๊ะรอบหน้านี่จะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ พับจี ขอให้แต่ว่ารับแค่สามสิบคนนะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟมันกระโปงจริงนะครับมาครั้งแรกคือได้เงินเนี่ยโอ้โหมึงอะไรเนี่ยโอนมาแล้วร้อยหนึ่งไปโอเค live stream นี้ลาก่อนนะทุกคนทั้ง live stream ทั้งทุกอย่างนะครับทิวเดอร์ไม่ได้เงินเออไม่ได้หรอกทิวเดอร์ฟาดคอปแล้วกันนะ bye ลาก่อน